อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้เจอกันกับกะนีอีกแล้วนะคะกะนีอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ในโครงการบ้านนะคะที่บ้านค่ายนะคะ ตรงทำเลตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับ ถนนใหญ่นะคะ จะเป็นถนนใหญ่4เลนนะคะ ทางไป ตากใบนะคะ แล้วก็ทาง เข้าตรงนี้ก็เข้าได้ไม่ยากนะคะ ตรงข้างหน้านั้นจะอยู่ตรงข้ามกับ มัสยิดบ้านค่ายนะคะ เข้ามาแค่ประมาณ100 กว่าเมตรก็จะถึงโครงการนะคะ ในโครงการตรงนี้นะคะจะเป็นแผนผังสี่เหลี่ยมนะคะ ซึ่งในโครงการทั้งหมดนี้จะมีบ้านทั้งหมดประมาณ 20 หลังด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะการนี้จะพามาอัปเดตหน้างานนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะการนี้อยากจะบอกว่าสำหรับ 2 หลังแรกนะคะ เรา presale นะคะแค่ 2,90,000 บาทนะคะ พร้อมของแถมมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้นะคะ อยากเป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวในราคา 2,90,000 บาทนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ 2,90,000 บาท ไม่ถึง2 ล้าน 1ด้วยซ้ำนะคะ แล้วบนเนื้อที่ 50 ตารางวานะคะ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ วันนี้นะคะการที่จะพามาอัปเดตหน้างาน ซึ่ง ช่วงที่การนี้มาถ่ายทำเนี้ยเป็นช่วงฝนตกนะคะ แล้วการนี้ก็วันนี้เป็นวันแรกเนาะที่แดดออกเนาะคือก่อนหน้านี้นี้จะเป็นช่วงที่แบบฝนเทลงมานะคะ แต่วันนี้ว้าวแบบมันว้าวสุดๆที่แดดออกกันนี้ก็ไม่รีรอนะคะ วันนี้ก็มาเก็บหน้างานนะคะ มาอัปเดตหน้างานข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของรั้วหน้าบ้านนะคะ รั้วหน้าบ้านเราจะมีเป็นประตูเล็กกับประตูใหญ่นะคะ ซึ่งประตูเล็กตรงนี้เราก็สามารถอาจจะเอารถเข้ามาได้ก็ได้นะคะ แล้วก็เสร็จทีนี้พอข้างในนั้น ในส่วนของหน้าบ้านฝั่งด้านซ้ายตรงนี้ เราจะปรับเป็นส่วนของสวนจะเป็นสวนสนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ก็ใครอยากจะมีบ่อปลาหรือว่าจะทำเป็นสนามหญ้าก็แล้วแต่ดีไซน์นะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้เราจะเห็นว่าช่างกำลังทำงานอยู่นะคะ ก็กำลังติดกระเบื้องนะคะ ในส่วนของบ้านตอนนี้นะคะ ภายนอกเราก็ จะ เขาเรียกอะไรนะ ทาสีรองพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทาสีภายนอกไปแล้วชั้นที่1นะคะทีนี้นะคะเราจะเริ่มเห็น ความคืบหน้าของบ้านว่าตอนนี้บ้านนั้นคืบหน้าไปเยอะมากเลยนะคะเราก็เริ่มจะเห็นความสวยงามความมีมิติของบ้านนะคะ ว่าเขาจัด จัดตกแต่งได้อย่างลงตัวยังไงนะคะนะคะ ดูนะคะ ตอนนี้ช่างหน้าบ้านก็คือกำลังติดฝ้าอยู่นะคะ ก็กำลังตกแต่ง ในส่วนของฝ้าก็ เรา ช่างของเราก็เป็นช่างที่แบบ มีอาชีพนะคะโอเค ทีนี้เรามาดูนะคะ ในส่วนของหน้าบ้านตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของโรงจอดรถนะคะ ตรงข้างหน้าตรงนี้เราจะมีประตูนะคะจะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ แล้วก็ข้างหน้าตอนนี้ ช่างเขากำลัง ติดกระเบื้องนะคะ ดูกระเบื้องนะคะที่ใช้นะคะ เป็นกระเบื้อง ลายสวยงามเลยนะคะ เป็นลายหินนะคะ อย่างสวยงามนะคะ พอ เวลาที่ช่างเขาติดเนาะ เขาก็ใช้เทคนิคแล้วก็วิธีการต่างๆอย่างมากมายนะคะ อันดับแรกก็คือเพื่อความสวยงามแล้วก็เพื่อความคงทนนะคะ ความแข็งแรงนะคะ อันนี้นะคะเราก็ต้องเดินอย่างระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะมีอุปกรณ์ที่ช่างใช้งานอยู่นะคะ อันนี้นะคะ ก็เป็นส่วนของ หน้าบ้านนะคะ ก็ ตรงที่การยืนอยู่ตรงนี้จะเป็น ส่วนของประตูหน้าบ้านนะคะ แล้วเราดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ โห เราจะเห็นได้ว่า บริเวณข้างบ้านเนี่ยจะมีที่ดินเยอะมากเลยนะคะ ใครอยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนี่สามารถใส่ลงไปได้อย่างเต็มที่เลยนะคะนะคะ ในส่วนของตรงจุดนี้ก็คือเป็นส่วนของห้องรับแขกนะคะห้องรับแขกนี้เราเน้นความโล่งนะคะ แล้วก็ความโปร่งนะคะ แล้วก็ปิดทีนี้เรามาดูในส่วนของด้านข้างตรงนี้โห คุณผู้ชมขาอยากจะบอกว่าลมนี้แบบโกรกมากเลยนะคะว้าว อันนี้นะคะ ในส่วนของดีไซน์ก็คือจะเป็นดีไซน์เป็นหน้าต่างกระจกนะคะ เป็นขอบสีดำนะคะ อย่างสวยงามนะคะ สีดำนี่คือเน้นความหรูหรานะคะแล้วก็ ด้านข้างตรงนี้รับลมมาอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ในส่วนของข้างบนนะคะ เป็นฝ้าเพดานนะคะ เป็นฝ้าเพดานหลุมทรงโมเดิร์นนะคะ ก็ ได้ติดตั้งอย่างสวยงาม อันนี้ก็คือโคมไฟนะคะ เป็นโคมไฟรุ่นใหม่นะคะ โคมไฟก็ตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ คุณผู้ชมลองดูนะคะ ก็คือด้านข้างฝั่ง ในส่วนของสายไฟนะคะ เราได้ ติดตั้งแบบฝังเลยนะคะ แล้วก็ติดเก็บรายละเอียดทุกอย่างอย่างลงตัวแล้วก็สวยงามเช่นเดียวกันนะคะนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนจุดที่วางทีวีนะคะ ก็จะมีการเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะคะ ไม่พอนะคะบ้านหลังนี้นะคะ จะมีระบบไฟฉุกเฉินนะคะ ในกรณีที่ไฟดับนะคะ เราจะมีไฟสำรองเป็นที่เป็นไฟฉุกเฉินนะคะ จะมีไฟแสงสว่างนะคะ ที่ส่องแสงนะคะทำให้บ้านเราไม่มีความมืดนะคะ แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น สบายใจได้ในเปราะหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของสายอากาศทีวีเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับสายอินเทอร์เน็ตนะคะ ติดตั้งมาอย่าง คู่กันเลยนะคะทีนี้นะคะเรามาดูห้องนอนห้องที่1นะคะ ห้องนอนห้องที่1ก็ สวยงามนะคะก็ในส่วนของห้องนอนก็กว้างนะคะ จะมีห้องน้ำนะคะ ในห้องนอนนะคะ ตอนนี้ก็ติดกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็น สีก็เป็นลักษณะเป็นสีคลาสสิกนะคะ ตกแต่งอย่างสวยงามลงตัวนะคะ แล้วก็แยกพื้นที่ส่วนเปียกกับส่วนแห้งนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือรอติดตั้งสุขภัณฑ์นะคะ สุขภัณฑ์ที่ใช้ก็เป็นสุขภัณฑ์ที่มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ เราก็จะมีประตูจะเป็นประตูบานใหญ่นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเดินออกมาข้างหน้านะคะ นะคะ จริงๆแล้วมันก็ จริงๆแล้วก็คือหน้าต่างแหละค่ะ แต่ว่าคือเราเล่นหน้าต่างแบบโปร่งที่สามารถเปิดประตูเข้าออกได้นะคะ แล้วก็ในส่วนด้านข้างตรงนี้ก็คือหน้าต่างเช่นเดียวกันค่ะ เราเปิดได้นะคะ เพื่อรับลมนะคะ ตรงนี้ก็มีเพดานหลุมอีกจุดหนึ่งนะคะ เพดานหลุมตรงนี้คือจะพิเศษสำหรับ คือ ตรงมุมนี้คือมุมรับประทานอาหารเนาะก็แล้วแต่ดีไซน์ว่าเราจะตกแต่งสไตล์ไหนบางคนจะชอบสไตล์แบบโล่งๆก็เปิดโล่งไปเลย บางคนชอบแบบ ปิดกั้นโน่นนี่นั่นก็คือเราก็อาจจะมาทำ built-in อีกนิดนึงเนาะก็แล้วทีนี้ก็แล้วแต่ดีไซน์นะคะ แล้วในส่วนของตัวนี้ก็คือ จะเป็นหน้าต่างบานโล่งนะคะ นะคะ อย่างสวยงามนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงข้างหลังตรงนี้ก็คือในส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็ติดตั้ง เคาน์เตอร์นะคะ อย่างดีนะคะ แล้วก็ จะมี ติดกระเบื้องให้อย่างเรียบร้อยนะคะ ก็มีซิงค์ล้างมือนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ให้ดูกระเบื้องนิดนึงนะคะโหลายกระเบื้องทำไมแบบมันสวยงามมากเลยนะคะ เป็นลายกระเบื้องลายหินอ่อนสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งจะตัดกับโทนสีขาวนะคะ แล้วแบบมันลงตัวมากเลยนะคะ แล้วมาประดับด้วยกระเบื้องลายจะเป็นลายก้นหอยนะคะ สีน้ำตาลสวยงามมากเลยนะคะ ก็สีน้ำตาลตัดครีมเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของซิงค์ล้างจานก็จะเป็นซิงค์สองอะไรนะเขาเรียกว่า บานคู่เนาะเขาเรียกเนาะโอเค เสร็จทีนี้ด้านหลังนะคะ เราแอบมาดูด้านหลังก่อนที่จะเข้าไปในห้องนอนห้องที่2นะคะ ด้านหลังก็ ตอนนี้เรายังไม่ได้ปรับพื้นที่นะคะ เราจะเห็นว่าพื้นที่ในส่วนของด้านหลังบ้านนี้กว้างมากเลยนะคะ เราจะมีพื้นที่ซักล้างนะคะ เราอาจจะเป็น พื้นที่ตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะคะ กับบ้านในราคา 2,90,000 บาทนี้ ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ โอ้โห ห้องน้ำรวมนี่กว้างมากเลยนะคะ นะคะ นี่ดีไซน์ก็สวยนะคะ ประดับตกแต่งในส่วนของ กระเบื้องนะคะ ก็จัดมาอย่างลงตัวนะคะ ก็มีการเล่น มิตินะคะ ในส่วนของกระเบื้องนะคะ ข้างในก็จะเป็นโทน สีขาวก็สวยอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราเล่นแบบ ความมีมิติอีกนิดนึงก็จะยิ่งเพิ่มความสวยงามอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องที่2นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่าง2ด้านนะคะ หน้าต่างด้านหลังก็จะเป็นหน้าต่างรับลมนะคะ ซึ่งจะมี ซึ่งจะเป็นแบบสั้นนิดนึง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นหน้าต่างยาว ซึ่งบ้านหลังนี้เนาะเราเน้นความกว้าง ความโล่ง ความโปร่งนะคะ แล้วก็รับแสงมาเต็มที่ แล้วก็ในส่วนของการเปิดทิศทางช่องทางเข้าลมอ่ะ ลมก็คือเข้าทุกทิศทาง ของตัวบ้าน ทำให้บ้านจะรู้สึกโล่งโปร่งสบายนะคะนะคะอันนี้ห้องนอนห้องที่3นะคะ ห้องนอนห้องที่3ก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะคะ กว้างมากเลยนะคะ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ห้องนอนครบแล้ว3ห้องนะคะ ในส่วนของภายในห้องก็คือเราทาเป็นโทนสีครีมนะคะ สีครีมสวยงามนะคะ แน่นอนค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชม ใครที่สนใจบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บนพื้นที่ 50 ตารางวานะคะ ขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ ช่วงนี้การนี้เปิดเป็น presale นะคะ แค่ 2 หลังแรกเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณไม่จองตอนนี้เนาะ มันไม่มีและราคานี้นะคะ ได้แค่เท่านี้จริงๆค่ะ แค่ 2 หลังแรกนะคะ presale แค่ 2,90,000 บาทค่ะ จองเพียง 5,000 บาทค่ะ ถ้าคุณกู้ไม่ผ่านนะคะ การนี้ก็คืนเงินให้เต็มจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวแล้วว่าเงินคุณจะหายไปไหนนะคะ เงินที่คุณจองเนี้ย 5,000 บาทก็จะไปหักลบในราคาบ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วสิทธิพิเศษก็คือถ้าคุณจองภายในวันนี้นะคะ คุณจะ ได้ของฟรีอีกเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ราคาถูกของแถมเพียบนะคะ ราคาบ้านบนเนื้อที่ 50 ตารางวานี้ไม่มีนะคะ ในราคา 2,90,000 บาทนี้ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นทำเลตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนราธิวาสนะคะ ใครอยากจองอยากมีบ้านเป็นของตัวเองที่ผ่อนไม่หนักนะคะ ดีกว่าเช่านะคะ ขอให้คุณตัดสินใจให้เร็วนะคะ บ้านหลังนี้ จะ คือคุณจะสามารถเป็นเจ้าของได้อย่างแน่นอนนะคะ ส่วนการเดินสินเชื่อไม่ต้องกลัวนะคะ มาหาการนี้การนี้จะดูแลทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่คุณมาดูบ้านนะคะ เราก็พร้อมที่จะดูแลคุณจนกว่าจะจบ จนกว่าจะถึงวันโอนบ้านนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามการนี้กันต่อไปนะคะ ว่าการนี้จะพาไปชมที่ไหนต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะสำหรับก้มนะคะ อย่าลืมนะคะ ลืมนะคะ ใครที่จะโทรหากันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ โทรหากันนี้โดยตรงนะคะ 093-665-2389 นะคะ หรือ 093-575-6770 หรือถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ inbox มาทางเพจของ NaraHomeProperty ได้เลยนะคะ NaraHomeProperty ยินดีดูแลรับใช้ทุกคนนะคะ เรื่องบ้านเรื่องสินเชื่อต้องไว้ใจเรานะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ